หลังจากที่เราพักกันไปสักครู่หนึ่งแล้วนะครับกลับมาชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลบางคนเจอน้องวันหน้าก็ฝากข้อความมาว่าแม่เออแม่อ่านข่าวได้ถูกอกถูกใจ
ค่ะ
นะครับดีใจที่มีระนองแชนเนลได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลของระนองบ้านเรานะครับต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมกันด้วยรวมถึงฐานที่ติดตั้งจานส้ม
ค่ะ
IPM นะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดทีก็ไปที่ร้านบุตรอะไรการไฟฟ้าแก่ๆกันตรงนี้กับแปดสองสอง แปดห้าศูนย์
ค่ะ
มาถึงเรื่องข่าวคราวต่อไปกับเป็นเรื่องของทางวัดอุปนันทารามหรือว่าวัดด่านเขาเตรียมฉลองเจดีย์พ่อหลวงบรรครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับวัดอุปนันทารามกับเตรียมเฉลิมฉลองเจดีย์หลวงพ่อบรรและก็ก่อสร้างกุฏิระนังอุปนันทานุสรณ์เพื่อเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของภิกษุสามเณรโดยมีงบประมาณในการก่อสร้างประมาณสิบล้านบาทซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่วัดอุปนันทารามหรือว่าวัดด่านครับซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองระนองอยู่บนเขาเจ้าอาวาสโดยพระครูอุปนันทโสพลเจ้าคณะอำเภอเมืองระนองและก็เจ้าอาวาสวัดด่านก็เตรียมจัดงานเพื่อที่จะเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่ทางวัดอุปนันทารามมีประวัติมายาวนานและก็ครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทางวัดได้มีการก่อสร้างกุฏิระนังอุปนันทานุสรณ์เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์แด่อดีตเจ้าอาวาสทั้งสี่รูปที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสและก็เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดระนองโดยองค์แรกคือพระครูศิลพงษ์คณารักษ์หรือว่าพ่อหลวงบรรพุทธสโรกับองค์ที่สองคือพระครูศิลพงษ์คณารักษ์หลวงพ่อพุทธนะครับและก็องค์ที่สามพระระนังคณัยวิพระระนัง วิขาวินัยมุนีวงศ์พลอยธรรมเชาโตนะครับและก็องค์ที่สี่พระระนังคณัยวิมุนีนะครับหรือว่าฐานบุญให้และก็ปัจจุบันมีเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระครูอุปนันทโสพลหรือว่าพ่อหลวงโสพลโสภโนนะครับพระครูอุปนันทโสพล เจ้าคณะอำเภอเมืองระนองและก็เจ้าอาวาสวัดอุปนันทารามหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าอาจารย์โสพลนะครับก็เปิดเผยว่าพระอุโบสถวัดอุปนันทาราม ตามหลักฐานสันนิษฐานว่ามีการก่อสร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยพ่อหลวงบรรยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรัวปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีผ่านมาแล้วโดยเป็นการร่วมมือร่วมใจจากชาวไทยจีนพม่าสามเชื้อชาติโดยการออกแบบก็เป็นศิลปะแบบไทยผสมพม่าผสมผสานศิลปะแบบสเปนมีพระประธานที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีรอบพระอุโบสถก็มีทางเดินเป็นระเบียงด้านล่างมีเจดีย์ทรงลังกาคาดว่าสร้างมาพร้อมกับพระอุโบสถด้านในก็บรรจุพระเครื่องโบราณในสมัยของพ่อหลวงบรรและก็อัฐิของหลวงพ่อบันด้วยนะครับในส่วนของการสร้างกุฏิพระระนัง อุปนันทานุสรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับอดีตเจ้าอาวาสของวัดอุปนันทารามทั้งสี่รูปและก็เป็นที่พักของคณะสงฆ์พร้อมด้วยเป็นลานธรรมะและข้อชั้นและก็ที่เรียนภาษาบาลีต่างๆซึ่งเป็นอาคารห้าชั้นตอนนี้ก็สร้างแล้วเสร็จกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้งบประมาณจากญาติโยมสมทบทุนซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณอีกเป็นจำนวนมากก็จึงก็ฝากบุญมายังญาติโยมที่เคารพทั้งหลายก็เชิญชวนรวมสมทบทุนสร้างกุฏิระนังอุปนันทานุสรณ์ คาดว่าจะแล้วเสร็จไม่เกินปีห้าแปดหรือว่าอีกสองปีข้างหน้าโดยจะได้มีการเฉลิมฉลองเจดีย์โผลงบันและก็กุฏิระนังอุปนันทานุสรณ์และอยู่คู่กับเมืองระนองสืบไป
ปัจจุบันวัดอุปนันทารามก็ อยู่ในช่วงกำลังพัฒนา ถาวรวัตถุคือได้ก่อสร้าง กุฏิ ระนังอุปนันทานุสรณ์ กุฏิที่ใช้ชื่อว่าระนังอุปนันทานุสรณ์เนี่ยเพื่อเป็นการฉลอง ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของวัดอุปนันทาราม คำว่าระนังก็คือชื่อของ หลวงพ่อเจ้าคุณอดีตเจ้าหน้าจังหวัด ถึงสองรูปหลวงพ่อเจ้าคุณป๋าก็ชื่อพระระนังเข้าในมุนีวงศ์แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณพลอยหลวงพ่อเจ้าคุณบุญให้ก็ชื่อระนังเข้าในมุนี เลยใช้ชื่อว่ากุฏิระนัง เพราะว่าเป็นกุฏเป็นเป็นจุดหรือเป็นกุฏิที่ท่านเคย อยู่ที่ตรงนั้น คำว่าอุปนันก็คือเป็นชื่อวัดอะไรก็ชื่อระนังอุปนันทานุสรณ์ ฉลองหนึ่งร้อยยี่สิบปีของวัดอุปนันทาราม เพราะว่าวัดก็ครบอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี การดำเนินการก่อสร้างกุฏิก็ได้สร้าง โครงสร้างไปครบทั้งห้าชั้นแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จ ใช้ ปัจจัยเงินก่อสร้างที่ญาติโยม ได้มีจิตศรัทธา จากคนบริจาค ตั้งแต่ สิบบาทยี่สิบบาทคนละร้อยคนละพันเป็นหมื่นเป็นแสน ที่โยมได้บริจาคก็ได้ใช้จ่ายก่อสร้างไป หมดไปแล้วประมาณสามล้านเศษ ทีนี้ที่จะสร้างต่อไปก็ยังมี ส่วนที่ เป็นประตูหน้าต่างพื้นแล้วก็ห้องน้ำเพดานมีทั้งไฟทั้งสี ฝ้าเพดาน แล้วงานตกแต่ง ก็คงต้องใช้ เงินอีกมาก แล้วก็เป็นตัวหลักสำคัญเพราะว่า กุฏินี้ได้ใช้ ออกแบบให้มีลิฟต์ด้วยเรื่องมันเลยก็ต้อง ใช้เงินมากหน่อยน่าจะต้องใช้เงินอยู่ประมาณสักเก้าล้านถึงสิบล้านประมาณนั้นเพราะว่า ลิฟต์ก็ตามที่ดูราคาก็อยู่ประมาณล้านกว่าบาท ประมาณล้านแปดแสน ส่วนงานก่อสร้างที่จะต้อง ดำเนินการต่อไปอีกนี่ก็ ต้องใช้เงินพอสมควร เรียกว่าตอนนี้ทางวัดก็ขอเชิญชวนให้ญาติโยมเนี่ย มีโอกาสได้มามีส่วนร่วม ในการ ก่อสร้าง กุฏิระนางบรรทานุสรณ์ฉลองหนึ่งร้อยยี่สิบปีเนี่ยโยมมีจิตศรัทธามีกำลัง น้อยก็ทำน้อยมีกำลังมากก็ทำมาก มาติดต่อกับที่วัด ถ้า มา ติดต่อกับที่อาตมาเองก็ได้หรือว่าที่ผู้ช่วยท่านพระครูวิมลกิจจาภรณ์หรือว่าท่านท่านราม หรือที่วัดเนี่ยจะตั้งตู้บริจาคสำหรับก่อสร้างของ กุฏิไว้ตั้งไว้ที่ในศาลาหอฉัน โยมมาร่วมทำบุญ บริจาคในตู้ก็ได้ แต่ว่าถ้าท่านบริจาคมากอยากจะให้ได้เขียนอนุโมทนาบัตร ได้มีรายชื่อไว้ด้วย อันนี้ขอ เจริญพรให้ญาติโยม ได้มาร่วม <coughs> มีส่วนร่วมในการบริจาคในการสร้างเพราะว่าเราสร้างถาวรวัตถุสร้างแล้วอยู่ได้นานอยู่ได้ ห้าสิบปีแปดสิบปีร้อยปีก็อยู่ได้นานลูกหลานคนรุ่นหลัง เขาได้รู้ว่าเออ คนรุ่นก่อนปู่ย่าตายาย พ่อแม่เราได้สร้างเอาไว้เขาเป็นลูกเป็นหลานอยู่รุ่นหลังก็ได้ใช้ประโยชน์ได้เห็นสิ่งที่ คนรุ่นก่อนได้สร้างไว้เนี่ยถือว่าเป็นอนุสรณ์อาตมาเลยจึงใช้ว่ากุฏิระนางอุปนาอุปนันทานุสรณ์อาตมาก็ต้อง <coughs> ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกท่านที่ มีส่วนร่วมในการ ทำบุญหรือในการบริจาคหรือว่าแม้แต่ ได้ดูได้ชมในรายการที่ออกไปในวันนี้ของ ระนองแชนแนลซึ่งเป็นทีวีของคนระนอง เพื่อเป็นข่าวสารให้คนทั่วไปเขาได้ รู้ได้ชมแล้วก็เป็นสาระส่วนหนึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้รู้ไม่ได้ฟัง ไม่ได้เห็นถึงแม้ว่าเรา ได้ชมได้เห็นทางทีวีก็ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นได้ชมอาตมาต้องขอ อำนวยพร และเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทผู้ มีจิต ศรัทธาผู้ใจบุญทั้งหลายต้องขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง ให้แก่ สาธุชนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
นั่นคือเรื่องของวัดอุปนันทารามนะครับถ้าพูดถึงพ่อหลวงบันนะครับถ้าคนเก่าคนแก่จะรู้จักดี
ค่ะ รู้จักแน่นอน
รู้จักพ่อหลวงบันนะครับแล้วถ้าใครเป็นชาวระนองแท้ๆก็จะมีรูปหลวงพ่อบันแขวนคอนะครับหลวงพ่อบันแกชอบชั้นเนื้อ
ค่ะ อืม
ทานชั้นเนื้อก็น้ำตาลกรวดนะครับเมื่อก่อนใครไปบนเร่ก็ตามแต่ต้องบนกับแกงเนื้อ
ค่ะ อืมอ่า
และก็น้ำตาลกรวดนะครับพ่อหลวงบันนะครับซึ่งใครที่ไปก็มีรูปของฐานบนวัดอุปนันทารามก็ไปกราบไหว้กันได้บางที่เขามีครูแต่งงานเขาก็ไปกราบขอพรกัน
ค่ะ อ่าไปกราบไหว้ค่ะ
นะครับไปไหว้พ่อหลวงบันขอพรจากพ่อหลวงบันกันนะครับนั่นคือเรื่องของวัดอุปนันทารามหรือว่าวัดด้านนะครับสรายุทธก็เป็นชิดก้นบาทวัดนี้แหละวัดอุปนันทารามกินข้าวก้นบาทมันเล็กๆอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับถ้าพี่น้องชาวด้านน่าจะรู้จักสรายุทธมั้งแหละ
ชาวด้านใช่ไหม
อ่าพี่น้องชาวด้านบอกผมหิว
ปินโต
หิวปิ่นโตหิวชัน
อืม
หิวชันหิวกราหิวกริ้วหนาตามพอล่วงทุกวันทุกเช้าไปบ้านทาด้านนะครับแหวก้าวตรกไข่โซดกัน
ค่ะ อืม
ไปบ้านบ้านใครบ้านใหญ่เมนอย่าเรียกรู้แถวนั้นแหละเออนั่นแหละบ้านใหญ่เมนตักบาตรทุกวันเลยนะครับบ้านทนายมู่ก็ตักบาตรทุกวัน
เออเออ อืม
บ้านเปรวันตักบาตรทุกวันรู้จักหลายคนนะครับ
หมายความว่ารู้จักหมดแถวนั้น
รู้จักมัดแถวนั้นแต่ว่าเขาไม่รู้จักเรา
นั่นแหละพอแก้แล้วเลย
พอแก้เลย
<laughs> ค่ะ
นะครับเอ้ามาถึงเรื่องข่าวดี
อืม
ข่าวดีที่เป็นทางเลือกไม่สำหรับพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์ที่มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดระนองถ้าเมื่อก่อนเวลาจะไปไหนมาไหนที่จะไปกลับบ้านประจวบที่กลับบางพานที่ต้องอาศัยรถสิบล้อมั้ง
อืม ค่ะ วันนั้นเนี้ยโบกรถ
อ่า โบกรถสิบล้อมั้งเพราะว่ารถประจำทางก็มีต้องมีสายภูเก็ตเลยถ้ารถประจำทางระนองก็มีระนองกรุงเทพ
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
บางที่เขาก็เพลงนะครับก็ไม่ใกล้ตัวก็ไม่ใกล้ตัวแค่ประจวบพวกใกล้ตัวที่กรุงเทพก็มี
ค่ากรุงเทพ ต้องขัดยอมค่าทุน
นะครับเออหยอกกระตุ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางเลือกไม่ก็มีรถตู้ประจำทาง
ค่ะ
นะครับที่มาเปิดเส้นทางเดินรถไม่ระนองประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ระนอง เอา
ผ่านในบางนี่
ก็ก็ไปประจวบจากระนองไปประจวบ
อ่า อ่าฮะ
จากประจวบก็ต้องมาระนองเลย
ทั่วไปแหละครับ
เออ ไปต่างไปต่างกลับถ้าไปอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีกลับกันนะครับผ่านชุมพรทาเส
อ๋อ ไม่ได้ต้องกลับมาด้วยนะ
บางผ่านย่อยบางผ่านน้อยทับเก
อืม
นะครับ
เขาเริ่มกันมาไร
เริ่มวันที่สิบพฤษภาคมก่อนนานนกเอ
ค่ะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน
สองร้อยห้าสิบบาทไม่เป้งนะ
โดยบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถจำกัดค่ะก็ได้เปิดรถตู้เส้นทางไม่ไส้ระนองประจวบเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะเดินทางไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยตรงนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะไปทำธุรกิจหรือว่าไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆหรือว่ากลับบ้านก็แล้วแต่นะคะ
อืม
ซึ่งในโซนนี้ก็จะเริ่มเปิดสายการเดินรถไม่ในวันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นรอบแรกในเวลา แปดนาฬิกาซึ่งการเดินทางจากจังหวัดระนองใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมง
ครับ
หรือประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตรโดยทางบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถก็ได้มีรถตู้ไว้บริการจำนวน
อืม
ห้า คัน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆในอนาคต นายเจษฎาจันยาผู้จัดการสาขาระนองค่ะได้บอกว่าบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถจำกัดสำนักงานตั้งอยู่ข้างสนามแข่งรถห้าแยกบ่อน้ำร้อนโดยอายุตรงนั้นแหละ
อ๋อ ครับ
โดยจะมีการเปิดอย่างเป็นทางการวันที่แปดพฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้วก็จะเริ่มเปิดเส้นทางคือวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นรอบแรกนะคะ
ครับครับ ครับ
โดยทางบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถจำกัดก็จะร่วมมือกับสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระนองโดยมีราคาในการโดยสารสองร้อยห้าสิบบาทต่อคน
อืม
ด้วยรถที่สบายสิบเอ็ดที่นั่ง
ครับ
รองด้วยพนักงานขับรถที่ชำนาญเส้นทางโดยตลอดเส้นทางก็สามารถที่จะเลือกลงตามเส้นทางที่กำหนดได้ตั้งแต่กิโลเมตรสามสิบ
ครับ กมสามสิบกระบุรีปากจัน
กาบุรี สี่แยกปฐมพร
สี่แยกปฐมพรถาแส
ท่าแสะบางพานน้อย
อ่า บางผ่านน้อยบางผ่านย่อย
ทับแก่
ทับแก
แล้วก็ไปสุดที
ทุติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อืมก็ลงปลายทางเลยนะคะ
ปลายทาง
ท่านใดที่สนใจจะใช้บริการบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถจำกัดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่บริษัทจันยาธุรกิจเดินรถอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าทับสี่หกหรือว่าอยู่ตรงข้างสนามแข่งรถห้าแยกบ่อน้ำร้อนใกล้ลานเลยนะ
ครับ นะใกล้ๆลานทำทอน อืมใกล้ลานทำทอ
อ๋อใกล้ลานทำท้อนะคะอ่ะ
ครับนั่นที่เขาขายไก่มุนนั่นนะอยู่แต่ตะวันแหละ
ค่ะ
นะครับอยู่ตรงนั้นแหละแล้วครับแต่เขาไม่จอดตีคนส่งอ่ะก็ไม่จอดบอกคโซ่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
นะครับก็ไปจอดตีบริษัท
ครับผมนายนายเจษฎาจันยานะครับชื่อเล่นเจมส์ครับ เอ่อผมเป็นตัวแทนของบริษัทจันยาธุรกิจเดินรถนะครับ เป็นบริษัทเปิดใหม่ครับพี่ วิ่งจากระนองประจวบครับ แล้วก็
ไม่ทราบไม่ทราบว่าจากระนองถึงประจวบนี่ใช้เวลาเดินทางในเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาประมาณห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงอัตราค่าบริการในการเอ่อเอ่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อคนนะครับ
ในส่วนของเส้นทางในการเดินรถจากระนองไปประจวบอ่าไม่ทราบว่าทางบริษัทจันยาผ่านที่ไหนบ้างครับ
เอ่อมีชุมพรท่าแซะ ทับสแกครับแล้วก็ ประจวบครับ
ทราบข่าวว่าตอนนี้กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับก็จะเปิดตัววันไหนและก็จะเริ่มเดินรถวันไหนครับ
เปิดตัววันที่สิบเนี่ยครับเป็นวิ่งเที่ยวแรกเลยครับแปดโมงครึ่งครับประมาณแปดโมงครึ่งครับ ก็วันหนึ่งก็จะมีวิ่งประมาณสามเที่ยวครับ
ตอนนี้มีรถเอ่อรับรองไว้รับรองนักท่องเที่ยวหรือว่ารับรองพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อ่ามีทางเลือกใหม่ที่จะเดินทางไปอ่าโดยตรงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กี่คันครับ
ตอนนี้มีอยู่สี่คันครับ ก็ รอรออีกคันนึงครับก็รวมเป็นห้าคันจะวิ่งอยู่ห้าคันนะครับ
คาดว่าผลตอบรับอ่าจะเป็นยังไงครับกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองที่มีโอกาสที่อ่ามีทางเลือกใหม่ที่จะเดินทางไปจังหวัดอ่าประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างอ่าคล่องตัวสะดวกสบายครับ
ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะ บางเอ่อตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเขายังไม่รู้จักยังไม่รู้จักบริษัททียังไม่รู้ว่ามีรถสายใหม่เกิดขึ้นครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนที่กำลังสนใจทางการในการเลือกเดินทางอย่างสะดวกสบายกับจังหวัดระนองและก็ไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนมาร่วมใช้บริการได้ครับบริการเหมือนพี่เหมือนน้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ที่นี่พ่อแม่พี่น้องชาวประจวบชาวบางปั้นตับเก
ค่ะ อืม
อันท้าเสรับโร
อืม
ที่จะไปกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านญาติพี่น้องก็ไม่ต้องเที่ยวโบกรถ
ทีนี้ ไม่ต้องโบกรถ
สิบโลไม่ต้องรอรถรถเมล์ว่าจะผ่านมาบางที่ลำบากตอนนี้เรามีรถตู้บริการด้วย
อืม ไม่ต้องเสียค่ารถแพงด้วยอืม
นะครับก็นำข้าวนี้มาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้ท่านพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางได้รับรู้รับทราบกันแล้วก็ได้เลือกทางเดินไม่ของพี่น้องนะครับมาถึงเรื่องของชาวตลาดชุมชนองค์การ
ทำไมคะ
และหลายคนไม่รู้ที่ว่าตลาดชุมชนองค์การอยู่ตรงไหน
อืม
เมื่อก่อนกับตรงบริเวณหลังอาคารพาณิชย์
อือฮึ
นะครับแต่แถวหลังบ้านหม้อหม้อหลัน
อืม
เขาเรียกหม้อหลันตรงนั้น
มอลัน
บัญชีหลันขายยาเลยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
องค์การบริหารจังหวัดสมัยนั้นก็ไปยกลาดสด
อืม
ก็ไปยกลาดสดไว้เสร็จแล้วก็เปิดให้พ่อพาแม่ค้าไปชาแป้งขายของบนตอนนั้นคือกักหมากสมัยสมัยก่อนคือกักหมากนะครับแม่ค้าจะเป็นผักเอ่ยหมูเอ่ยไก่เอ่ยส้มเอ่ยลูกหมวงเอ่ยกายุเอ่ยมีทุกอย่างเสร็จแล้วกลางคืนมีลิเก
ไปขายของอ๋อ สมัยก่อนนะ มีถูกอย่าง อ๋อ
กลางคืนจะมีลิเกมีนั่งชายนั่งกลางแปลงนะครับนั่งกลางแปลงก็จะเป็นนั่งแบบรถรถกล้องพวกโฆษณาสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทโก๊ก
ค่ะ อืม
บริษัทโก๊กเครื่องดื่มชูกำลังวันนี้
อืม
ไมโลโอวันตินอ่าแล้วก็มีพงสักฟอกเรื่อยๆยาซี่ควันมาถึงก็มาซาติดแล้วก็มาขายกล้องนะครับใช่ไปแล้วเครื่องเหลืองเปิดไฟเจ็บอะไรตอนนี้เราก็โฆษณาขายของกันต่อไปจะสนใจควันปุควันดำควันเขี้ยวโปรดชื่อยาซี่ควัน
ค่ะ พูดแล้วคิดถึง นี่คิดถึงอดีตนะคนนี้นะอดีต
ฮะ อะไรเขาก็มีนั่งใช่นะครับแต่ลาลามาปัจจุบันตลาดองค์การนะครับหลังจากที่ค่ายข้องอุสปักหนึ่งก็มีคิวรถช่องแต่คิวรถไส้และน้องภูเก็ตก้องวัฒนา
ค่ะ ค่ะอืม
เขาก็เรียกเป็นว่าตลาดวัฒนาเป็นช่วงหนึ่ง
อืมตอนนั้นใช่ไหม
นะครับอ่าหลังจากนั้นเลยพอคิวรถช่องคิวรถไปจัดช่องแต้วเลยคิวรถไส้และน้องภูเก็ต
ระนองภูเก็ต
อ่าประกอบกิจการในสักพักหนึ่งก็ไม่รู้พลื้อหยุดไป
อืม
นะครับก็เลยทำให้ตลาดองค์การนั้น
ลาง
ร้างขึ้นมาแล้วเร็ว
เสียดายเนาะ
เสียดายโค้งนะครับจนปัจจุบันนี้พี่น้องชาวตลาดองค์การก็บอกว่าเทศบาลเอ้ยอบจเอ้ยช่วยตีตาเว้ย
ค่ะ
นะครับช่วยมาพัฒนาปรับปรุงไอ้ลานกว้างๆให้เป็นลานกีฬาหรือว่าอาคารตลาดสดปรับปรุงให้เป็นอาคารหอประชุมเพื่อจะทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ได้หรือไม่
ค่ะ นั่นนะสินะคะตลาดองค์การก็เป็นตลาดสดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านล่างอาคารพาณิชย์เมื่อที่คุณสรายุทธบอกนะคะที่ผู้คนในระแวกดังกล่าวเนี่ยก็มาจับจ่ายซื้อห้ากับข้าวกันอย่างมากมายในสมัยก่อนนะคะก็อย่างที่บอกแล้วมีลีเกในยามค่ำคืนนะคะแล้วก็มีนู่นมีนั่นเขาเรียกว่า
อืม ครับ อืม นั่งกับแรง
เป็นการจัดงานรื่นเริงในช่วงค่ำคืน
อ๋อไม่การจัดการเรื่องกลางขึ้นมีระบงกันแล้วก็ยิงแทงกันเบอร์มันนักเลิกเลย
นั่นแล้วหมดไปเลยนะคะ ต่อมาหลังจากที่ความเจริญเข้ามาเยี่ยมเยียนในละแวกดังกล่าวตลาดสดขนาดใหญ่ๆก็เพิ่มมาขึ้นทำให้การจับจ่ายซื้อห้ากับข้าวกับปลาที่ตลาดองค์การก็เริ่มลดน้อยลงหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นคิวรถโดยสารระนองภูเก็ตของวัฒนาขนส่งก็เลยเรียกว่าตลาดวัฒนา
ครับ ครับ วัดวัฒนา อืม อืม
ต่อมาเมื่อมีการย้ายสถานีรถโดยสารระนองภูเก็ตไปยังสถานีขนส่งความสำคัญของตลาดองค์การเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลงจนกระทั่งไม่มีการค้าขายมากว่าสองปีแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ชาวชุมชนก็ต้องการให้เทศบาลกับอ่าอบจมาพัฒนาไปฟังเสียงชาวบ้านกันว่าเขาจะเอาผันปลื้อกันมั้ง
อืม ค่ะ
อ๋อ ชื่อป้าหนูค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ห้าสิบเก้า
ป้าหนูเคยขายของตรงนี้เหรอใช่เหรอ
ค่ะ ขายมาตั้งหลายเกือบยี่สิบปีอะ
เล่าประวัติตรงนี้ให้หน่อยครับตรงนี้
ตรงนี้เหรอ ก็เมื่อก่อนก็เป็นตลาดขายของเขาขายกันเต็มหมดทุกทุกแผงแล้วที่มา
เขาเรียกตลาดอะไรครับ
ก็เป็นตลาดวัฒนาพอดีวัฒนาเข้ามาเขาทำให้แล้วก็พวกเราก็จ่ายตังค์หม้อไฟก็ออกเองกันทั้งหมดทุกคนนะ พอขายไปขายมาแล้วไปไม่รอดก็ย้ายไปออกไปทีละคนทีละคน
ตรงนี้ชุมชนอะไรครับ
ชุมชนตลาดองค์การค่ะ
แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ไม่ได้ขายมาสองปีแล้วมันไม่มีคน
เอ่อจะฝากอะไรถึงการเอ่อตเอ่อประธานชุมชนหรือว่าเทศบาลเรื่อง อยากให้กลับมาเป็นตลาดเหมือนเดิม
ก็อยากให้อยากค่ะ
ใหญ่ปรับปรุงนะ
อยากให้ปรับปรุงใหม่จะได้มีรายได้ขึ้นมาเพราะทุกวันนี้อยู่ก็ไม่มีรายได้อะไรเลย
อ่าผมชุมพลการคนกัด กรรมการชุมชนตลาดองค์การครับ อยากให้หน่วยงานมา ช่วยเหลือการจัดการ สนาม สนามแบบทำให้ ชุมชนได้มีเด็กได้มีออกกำลังกายกันตอนเย็นๆตอนเช้าๆ เป็นสนามฟุตบอลก็ได้ หรือว่าเป็นสนามแบบอะไรแบบ ได้วิ่งวิ่งเล่นๆตอนเช้าๆเย็นๆก็ได้ อยากให้หน่วยงานมาช่วยทำให้ เรียบร้อยหน่อยอ่ะ มีคนอาศัยอยู่ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่า คนสี่ร้อยกว่าครอบครัว ในชุมชนตลาดองค์การเนี่ย
ช่วยวิงวอน
ครับช่วยวิงวอนให้ทางเจ้าหน้าที่ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยมาจัดการ ทำสนามทำอะไรให้เรียบร้อยหน่อยให้ตลาดองค์การได้มีที่ ประชุมที่ ตอนเย็นๆเช้าๆได้มีเด็กมาเล่นกีฬาได้มีวัยรุ่นมาเล่นกีฬาคนแก่ได้มาออกกำลัง
ที่นี่ชุมชนอะไรครับ
ชุมชนตลาดองค์การครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเล็กกองอาสาสจเขตห้าอำเภอเมืองผมก็ได้พบปะกับชาวบ้านสอบถามความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็สอบถามเรื่องหน้าตลาดองค์การมีที่ว่างว่าจะให้ผมพัฒนาแบบไหนไปในทิศทางไหนก็ <coughs> หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ช่วยกันคิดว่าเราจะพัฒนาไปทางทิศทางไหนดีให้พวกชาวบ้านได้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องคูระบายน้ำกับไฟสาธารณะเนี่ยผมเห็นความเดือดร้อนมามากแล้วผมคิดว่า เทศบาลกับอบจงวดนี้เราต้องพัฒนาร่วมกันแล้ว ที่เป็นซึ่งซึ่งเป็นความหวังของจังหวัดระนองแล้วก็คนในจังหวัดระนองก็จะได้ตอบรับและได้ทีมงานของพวกเราทำงานจะได้มีความเจริญยิ่งยิ่งกันไปคือด้านหลังนี่ผมจะลองปรึกษาท่านนายกดูว่าจะออกในเอาในทิศทางไหนกันเราควรจะมาบูรณะแล้วที่ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราไม่มีคนดูแลปล่อยทิ้งขว้างนกก็เข้ามาขี้คนดูแลก็ไม่มีเวลาจะจัดงานอะไรทีมก็ต้องมาฝาดมาถูทีนี้เราต้องหาวิธีมาบูรณะมาดูแลแล้วก็ซ่อมแซมให้มีประสิทธิภาพให้ได้เราได้ใช้งานให้ที่มีประโยชน์ให้ได้คุ้มค่ากับภาษีที่เราสร้างเอาไว้ขึ้นมา
นั่นคือเสียงความคิดเห็นของพี่น้องชาวตลาดองค์การที่อยากให้ทางเทศบาลหรือว่าจะเป็นทางอ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม
นะครับโดยท่านสจสจตีนะครับสจตีผู้หญิงใหญ่ผู้กว้างๆเลยแต่วันเล็กผู้ใหญ่ตีเราไม่ธรรมดาเลยใหญ่มาใหญ่เลยรถแกตาขันเบอร์เริ่มต้มเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> รถแกนขันเบอร์เริ่มเลยนะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือในการพัฒนาปรับปรุงตลาดองค์การนะครับผมแม่พี่น้องก็ท่านผู้ใหญ่ตีก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับเทศบาลแล้วก็อบจพอที่จ้างงบประมาณมาทำตรงนั้น
ต้องก็เรียกว่าต้องระดมความคิดเห็นก่อนนะค่ะ
อ่าต้องดูความเห็นของพี่น้องประชาชนว่าต้องการกันอย่างไรเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปว่า
ตรงนี้
ตรงนั้นตลาดองค์การจะมีการพัฒนาไปอย่างไรหรือไม่ตามที่พ่อแม่พี่น้องต้องการหรือไม่
อืม ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านเวลาหมดแล้วแล้วจากลากันไปก่อนแล้ว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี โฟร์ ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า